ที่เฮียแกะอยู่นี่คือเบี้ยแก้ของหลวงพ่ออาคม
เออ
รุ่นแรกครับ
เออรุ่นรุ่น รุ่นก่อนที่เขาไอ้อ๋อนี่มันรุ่นหลังสุด
อ๋อ นี่รุ่นหลังสุด
อืม
หลังสุดเมื่อปีอะไรอ่ะปีที่แล้ว
อืม
อ๋อ
ก่อนที่ท่านจะเลิกเลิกทำ
อ๋อก็ถือว่า หลังสุดได้เลยนะเพราะท่านจะไม่ทำแล้วนะ
เออ เออ
อาจจะบอกว่าไม่ทำแล้วก็ได้
ไม่ไม่ไม่ทำแล้ว
อืมไม่ไหวนะ
อืม
นี่ใช่ไหม
อืมเอาดิเอาดิหน่อยไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีอยู่รู้สึกผมมีสามลูกมั้ง
เหรอ
เออ
อ้าวมีน้อยจังแล้วผมหยิบไปเฮียก็เหลือสองลูกก็เลย
ไม่เป็นไรหรอก
ดีด้านไหนเฮียเผื่อท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยมาชมรายการเราอาจจะชอบเบี้ยแก้อยากจะรู้
แต่เคยมีหมากัดไม่ อะไรวะเขาเรียกหมากัดไม่เข้าอะไร
ยางเขาเรียกยางบอลนี่เหรออ๋
เออ
เออประสบการณ์
อ
เยอะหลายอย่าง
เออหมาหมาแน่นอนอยู่
เหนียวว่างั้นเถอะ
เออผู้หญิงแฝงว่ามารุม
เออ
เหรอ
ฟาดเลย
เออ โดนหมาฟัดไม่เข้า
โอ้ผู้หญิงแขวนอันนี้นะเบี้ยแก้เนี่ยนะทำแบบพวงกุญแจใช่ไหม
เออเออ เออ
ปลุกเสกนานไหมเฮียรุ่นนี้
ก็หลวงพ่อเห็นเขาทำทำทำก็สวดสวด ทำไปแล้วก็สวดสวดสวดแล้วก็
อ๋อ เหรอ
เออ
ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายผู้หญิงเช่าไปไอ้ไปบูชาไปเนี่ยแจกใช่ไหม
แจกฟรีพวกจะไม่มีการบูชา
อ่า สังเกตยังไงเฮียว่าถ้าเป็นของหลวงพ่ออาคมอ่ะ
มันพูดยาก
อืม
นะเครื่องรางอ่ะ
ใช่ไหม
อืมพูดยาก
อืม ถ้าเกิดดังขึ้นมาคนทำเลียนแบบก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็จานตรงไหนเฮีย
ง่าย ก็นี่ไง
ไม่ไม่ในจานแล้วเขียนเขียน
ข้างในเป็นตะกรุด
ของไหนเป็นตะกรุดอ๋อ เขียนนะ
เขียนเขียนไอ้ไอ้
เอออันนี้ตะกรุดมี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 สองอันเป็นประหลอด
อ๋อ อ๋อเหรอ อันนี้เป็นตะกรุดอีกสอง
เออ
อีกสองอันเป็นประหลอดอ่า
เออเป็นประหลอดเพราะว่าตอนที่ก่อนท่านก่อนเข้าโรงพยาบาล
เหนียวว่างั้นเถอะ
อืมทุกวันนี้ผม
เฮียถ้าเปิดสมมุตินะ
อืม
คนผู้ชมดูในรายการเราเนี่ยแล้วอยากได้อะ
อยากได้มันก็หาไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
มีแล้ว
<laughs> ไม่ต้องไปหา
เออ
โทรมาปรึกษาได้ไหมเอารุ่นอื่นไป
ปรึกษาได้ ก็ถ้าถ้าหุ้มตะกั่วมี
หุ้มตะกั่วยังพอมี
เออเกือบห้าสิบลูก
อ่า แล้วแล้ว
สองสองหลวงพ่อทำด้วย
อ๋อหลวงพ่ออาคมกับ
หลวงปู่แพ้ววัดพัทลุง
เมตตาหรือว่าไปทางด้านไหน
ทางแคล้วคลาดเหมือนกัน
อืม
ของหลวงหลวงปู่แพ้วนั่นก็แคล้วคลาด
ยังไงผมให้เบอร์โทรไปนะ
อืมเป็นหลานอาจารย์นำอ่ะ
อ่าโอเค
ตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบกว่าลูกเองนะที่มีหุ้มไปละไอ้หุ้มอย่างเงี้ย
ทำไม่ทันว่างั้นเหรอ
ไม่หมด
หมด
หมดแล้วหมดเลยเหมือนกัน
<laughs> โอเคครับ
เออ
วันนี้ขอบคุณเฮียปราโมทนะครับ คนดังพระรามสองเรานี่เอง